รวมคำถามยอดฮิต พร้อมอธิบายอย่างละเอียด
สำหรับ MOQ นะครับ MOQ ก็คือขั้นต่ำในการผลิต ซึ่งทางโรงพิมพ์ของเรา MOQ เนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดหรือว่าเนื้อ Material ของสติกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานม้วนขั้นต่ำของเราอยู่ที่ 1,000 ดวง หรือว่าจะเป็นงานแผ่นขั้นต่ำก็คือ 1 แผ่น A3 นะครับ ก็สามารถจะส่งได้เลย แต่ทางฝ่ายขายก็จะแนะนำว่าแบบไหนคุ้มค่ากับราคามากที่สุดครับผม
You know, Orange spray.
สำหรับ lead time ของเรานะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับเมื่อลูกค้า confirm แบบ artwork เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นระยะเวลาในการผลิตก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของงาน ถ้างานน้อยนะครับ เราสามารถผลิตด่วนได้ไวที่สุด 2-3 วัน แต่ถ้าจำนวนมากนะครับ เราก็จะผลิตได้อยู่ที่ประมาณ 7-10 วันตามกระบวนการผลิตของเรา แต่ถ้าลูกค้าต้องการงานจำนวนมาก แล้วก็ด้วยเวลาที่เร่งด่วนทางเราเนี่ยครับ ก็จะสามารถทยอยจัดส่งให้ลูกค้าก่อนได้ครับผม
And be fine.
สำหรับใบ cer นะครับ ทางโรงพิมพ์ของเราก็มีแน่นอนนะครับ เนื่องด้วยโรงพิมพ์ของเราเป็นโรงพิมพ์ที่มีขนาดใหญ่ เราได้รับรองมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นใบ cer เรื่องของ ISO 9001 HACCP และ GMP นะครับ หรือใบ cer ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Material ทางเราก็มีเหมือนกัน ลูกค้าสามารถแจ้งหรือบอกเราได้เลยนะครับ
My name is Brian.
สำหรับความลับทางการค้านะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า trading ลูกค้า partner หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้เราปกปิดความลับทางการค้า ทางเราเนี่ยครับมีการแจ้งทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีการเปิดเผยความลับของลูกค้าออกมา เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าความลับของลูกค้าจะไม่มีการเปิดเผยแน่นอน
My name is Brian. I'm 24 years old. I'm from Korea.